โอเคครับนี่วันนี้อยู่ๆก็มีคอนเทนต์เข้ามาหาตัวนะฮะนี่อันนี้เป็นรถของลูกชายนะครับอืมไม่แน่ใจว่าโดนอะไรมาน่าจะเป็นไม่ตะปูก็โลหะอะไรสักอย่างนะครับทิ่มนะพอดีวันนี้ก็เลยจะได้ทดสอบตัวนี้เลยนะครับเป็นเครื่องเติมลมไร้สายของทางโอซุกะนะครับ โอ ซี เอ ไอ เจ็ดแปดหก ตัวนี้นะฮะโดยผมจะใช้ทำการปะยางแบบยิงใยไหมนะครับแล้วก็ใช้เครื่องเติมลมตัวนี้เติมเข้าไปนะฮะเป็นการพิสูจน์ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าเครื่องตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับโดยชุดใยไหมก็จะเป็นตัวนี้นะฮะหาซื้อได้ตามแพลตฟอร์มทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์พิกัดการสั่งซื้อตัวนี้ไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับถ้าใครที่สนใจนะจริงๆแล้วการปะยางด้วยใยไหมนี่ปะกันบ่อยนะครับเพราะว่าโดนกันบ่อยมากแต่ทีนี้เมื่อก่อนผมจะไม่ได้ใช้เครื่องเติมลมของทางโอซุกะเขานะครับจะใช้เป็นปั๊มลมแทนนะฮะทีนี้พอเรามีเครื่องเติมลมไร้สายตัวนี้นะฮะที่สามารถพกพาได้จริงๆแบตของเขาจะเป็นสองแอมป์อาวตัวนั้นสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับเพียงพอนะผม test เลื่อยโซ่ตัวหกนิ้วของเขาพอดีเลยนะครับก็เลยใช้แบตตัวนี้เลยจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายๆลูกนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาลองปะและใช้งานให้ดูกันนะครับอย่างที่บอกนะครับในคลิปที่ผมรีวิวไปตัวนี้นะฮะถือว่าใช้งานได้ดีในยามฉุกเฉินมีติดรถมีติดใต้เบาะเอาไว้ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับเอาละครับก่อนปะยางนะฮะเราก็ต้องเติมลมเข้าไปก่อนนะครับตามสเปคหรือว่าจะ over spec ไปหน่อยก็ได้ณที่นี้ลมล้อชุดนี้จะเติมที่สามสิบสามนะครับผมก็จะเติมไปประมาณสักสามสิบสี่ สามสิบห้าก่อนนะครับเพื่อให้ยางมันเป่งขึ้นมานะครับเวลาเราปะมันจะได้ง่ายๆนะฮะโอเคเราเปิดเครื่องตัวนี้ครับผมก็จะเซตสักสามสิบห้านะประมาณนี้ครับ โอเคตัวโอซุกะนี่บอกเลยว่าใช้งานง่ายนะฮะเพียงแค่คุณเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับล้อแม็กสิบสี่นิ้วสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ไอ ตัวนี้ก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับไม่มีปัญหานะลักษณะตัวนี้ลมน่าจะเกือบหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมสักครู่นะโอเค สังเกตดูนะฮะลมน้อยมากเลยนะตอนแรกอยู่ประมาณสักหกเจ็ด พี เอส ไอ เองนะครับ เพราะว่าน่าจะรั่วมาหลายวันละ ยางเป็น tubeless ไม่มียางในนะครับเราจะต้องหมั่นเช็คนิดนึงไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าลมเราอ่ะมันรั่วนะฮะ โอเคตอนนี้ขึ้นมาสิบห้าแล้ว ถือว่าเติมลมได้ไวนะฮะสำหรับโอซุกะตัวนี้นะครับ อ่าตัดการทำงานแล้วนะครับตัวนี้บอกก่อนนะครับยางหลังของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ไอ ตัวนี้จะอยู่ สามสิบสาม พี เอส ไอ นะครับแต่ผมเติมไว้ สามสิบห้า เนื่องจากจะต้องทำการปะยางนะครับเพราะระหว่างที่ดึงตัววัสดุที่ทิ่มยางเราออกมาเนี่ยลมมันจะออกมาอีกเยอะนะครับเคลียร์เสร็จแล้วเราก็ปลดตรงนี้ออกได้เลย ครับโอเคเอาละฮะเท่าที่ผมเช็คนี้นะก็จะมีตรงนี้นะครับใหญ่ๆเลยไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน นี่นะครับตรงนี้จะเป็นหนึ่งรูเลยนะฮะจะๆเลยตรงนี้อันนี้รั่วแน่นอนนะครับมีรอยทิ่มอยู่ของโลหะนะครับแต่อีกอันนึงเหมือนจะเป็นนี่ฮะตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะรั่วไหมนะ นี่นะครับ นี่นะฮะรูนี้นะครับมีอีกหนึ่งแผลแต่ผมจะต้องลองแคะตัวนี้ก่อนผมไม่แน่ใจเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาว่ากันครับเครื่องมือที่เตรียมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะชุดปะยางใยไหมตัวนี้นะครับไขควงสำหรับแงะพวกตะปูอะไรออกมาแล้วก็เป็นพวกคีมพวกนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคีมปากจิ้งจกคีมทั่วไปแล้วหรือเป็นคีมตัวตัดอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้หนีบตัววัสดุออกมาได้นะครับผมขอดูตรงนี้ก่อนนะ โอ้รอดไปนะฮะตรงนี้เป็นหินนะรถคันนี้นะฮะลูกผมเพิ่งออกมาเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วเองนะขับไปไม่กี่เดือนยางยังใหม่อยู่เลยนะครับถ้ามันโดนสองรูนี่ถือว่าเสียดายเลยนะฮะโอเคตรงนี้เป็นหินครับรอดนะด่านนี้แน่นอนเลยก่อนเราดึงวัสดุออกมานะครับเตรียมอุปกรณ์ปะใยไหมของเราเลยนะตัวนี้จะเป็นแผ่นใยไหมที่เราที่ต้องใช้นะครับเดี๋ยวก็เตรียมแกะออกมานะครับตัวนี้นะฮะตัวสอดใยไหมนะครับแกะใยไหมออกมาหนึ่งอันรอเลยนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ครับรอเลย เดี๋ยวเราต้องชโลมกาวด้วยนะแต่เอาเราใส่ในนี้ไปก่อนนะครับครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็ใส่ไว้ประมาณกึ่งกลางแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยชโลมกาวนะเราดึงตรงนี้ออกก่อนโอเคครับ อืมลมมาละลมออกละลมออกละ อืม เหมือนเป็นตะปูอะไรสักอย่างเหมือนแม็กครับ อืม มาแล้วเสียงลมมาแล้ว เอาครีมดึงได้เลยครับอย่างนี้ โอ้ออกยากซะด้วยสิ อืม โอ้ ไม่ใช่แม็กครับ เป็นเหมือน เป็นรอยที่เขากลึงน็อตมานะเนี่ยฮะ เป็นวัสดุเหมือน เหมือนเป็นรอยกลึงเหล็กหรือรอยตัดเหล็กอะไรสักอย่างนะคมมากนะครับตัวนี้เข้าไปนะโอ้โหเห็นปลายนิดเดียวแต่ออกมาเยอะเลยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคมมากโอเคเสร็จแล้วตรงนี้นะฮะมันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง คือตัวนี้ครับเราต้องแทงเปิดหน้าแผลยางเข้าไปนะครับแล้วก็แทงเข้าไปเลย นะครับ จะแน่นนิดนึงนะฮะ โอเคเข้าละเราก็ทำอย่างนี้ครับ ให้แผลมันเปิดนะฮะเราก็เอาชโลมกาวนี้ไปครับ เข้าไปให้ชุ่มเลยไม่ต้องไปงกกาวนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะชโลมไปเลย ครับ โอเคพอเราชุ่มแล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมาครับ เราก็ใส่เข้าไป ครับพอสุดแล้วดึงออกมาตรงๆเลยนะฮะ แค่นี้เองครับการปะยางใยไหมของเราก็จะอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมแนะนำให้รอกาวเซตตัวสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจะดีมากเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยมาตัดใยไหมส่วนเกินออกนะครับระหว่างนี้เราก็รอสักครู่ครับครับเมื่อรอปะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็มาเติมลมเข้าไปก่อนเลยก็ได้ระหว่างรอกาวมาเซตตัวนะฮะทีนี้ผมจะเติมตามมาตรฐาน standard เลยนะครับก็คือสามสิบสามนะ ผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะฮะว่าลมตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราปะไปลมตอนนี้เหลือ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับเราตั้งไว้ สามสิบสาม แล้ว โอเคเราก็กดเติมเลยครับ เรียบร้อยครับพอครบสามสิบสามเครื่องก็จะตัดการทำงานให้เราเองนะครับแหมเครื่องนี้มันใช้ง่ายและดีจริงๆนะฮะสะดวกมากๆกรณีนี้ผมอยู่ที่บ้านก็อาจจะดูธรรมดาไปนะฮะแต่ลองคิดสภาพถ้าทุกคนอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยอยู่ข้างถนนอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันยางรั่วกระทันหันอย่างเงี้ยเราเพียงแค่มีชุดปะยางนะครับกับตัวปั๊มลมตัว โอ ซี เอ ไอ เจ็ดแปดหก ตัวนี้นะฮะแน่นอนครับมันจบงานได้เลยไม่ต้องไปวิ่งหาร้านให้ปวดหัวนะครับบางทีการบดยางนะฮะมีผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอนครับท่านต้องเสียตังค์เพิ่มแน่นอนนะครับและอันนี้นะครับตอนนี้กาวก็ได้เซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็แค่เอาคัตเตอร์นะครับปาดส่วนที่เกินออกของใยไหมตัวนี้นะฮะปาดไปตรงๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่นะครับมันก็จะอยู่ประมาณลักษณะนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวใยไหมที่เราปะไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาน้ำสบู่มาชโลมดูผลงานเรานะฮะว่ารั่วหรือเปล่าแหมถ้ารั่วนี่ผมเขินเลยนะเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาเช็ครั่วกันนะฮะว่ามันจะยังไงนะ สไลด์ชโลมเลย นี่นะฮะแล้วก็เป็นผลงานที่เราปะออกไปนะครับตรงนี้ ที่เรายิงใยไหมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสังเกตดูนะฮะไม่รั่วไม่ซึมแล้วนะฮะตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีฮะการปะยางแบบใยไหมก็ไม่ยากนะครับทุกคนสามารถปะได้ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับนี่นะฮะเพียงท่านมีเครื่องเติมลมไร้สาย OSUKA โอ ซี เอ ไอ เจ็ดแปดหก ตัวนี้นะฮะรับรองครับไม่กินข้าวลิงข้างทางอย่างแน่นอน